นะฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Blue Head Gamer TV นะฮะ วันนี้ครับไม่มีอะไรทำนั่นเองนะครับ ก็ เรามาเล่นเกมเศรษฐีกันนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่ถึงกระเทพมากครับ พอเล่นได้นะครับ ก็ อัดเล่นๆดู คนนี้ seilver two นะฮะ ช่องไปตามกันได้นะครับ แม่งเล่นโคตรเก่งเลยนะฮะ โอเคครับ เราก็ไปเล่นกันดีกว่า ของผมนี่ เล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะ ก็เอา <laughs> 1 2M แล้วกันนะครับ ขอแมปนี้นะฮะ ชอบอวกาศ นะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากดู GTA SA ต่อนะฮะ ก็ รอไป <laughs> นะ ผมรู้สึกไม่ค่อยอยากทำ quest เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะ ลองเล่นแบบปีเกรียนชาวบ้านดูนะฮะ รอก่อนนะครับ แพรรี่นะฮะ ชื่อน้องแพรรี่นะฮะ หน้านี่เรียกพี่เลยอ้าวแม่งออกเฉยเลย <laughs> นะครับ ก็ อ้าวเวนไม่มีใครเล่นด้วยเลย ฮานิฟ76ใครวะ <laughs> โอ้โห น่าเล่นเก่งซะด้วย นะครับ ได้ใช้การ์ดอลิสนะฮะ ซึ่ง ผมนี่อยากได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้นะฮะ เก่งซะด้วยนะครับ นะ ก็ไม่เป็นไร เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ 6อีก นะครับ ก็อ๋อ เสียใจด้วยไม่มีบ้านนะฮะ <laughs> นะครับห่อถอยหลังด้วยนะฮะ คือจี้เครื่องรางนี่จะมีคุณสมบัติ แตกต่างกันนะสำหรับอันตะกี้ที่ให้ดูก็จะถอยหลังนะครับ หลักๆก็ อยากจะซื้อไอ้เกาะนี้ให้ครบ5อันนะฮะ แต่คงยากนะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆดูก่อนนะฮะ ถ้าได้ก็ ได้ก็เอานะครับ แต่ที่ผมเลือกเล่นแมปนี้เพราะว่ามันมี warp ครับ เป็นแบบ สร้าง landmark แล้วพอเราตก landmark เราสามารถเลือกที่ warp ได้ฮะว่า อีกคนนึงพอมาตกตรงที่เราเลือกที่ warp มันก็จะมา map ได้มาเป็นอะไรนะ เขาเรียกอะไรล่ะ landmark เรานะฮะ มาตก landmark เรา เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน หลังๆนี้จี้ไม่ค่อยทำงานเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะจี้นี้ อันนี้นะครับ ไม่ทำงานเท่าไหร่เลยเนาะ โอ้อะไรของมันวะ เพิ่งจะซื้อไป มันคุ้มไหมเนี่ย เนี่ยฮะพอเราสมมุติเรามาตกนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งมาตกนะ แบบว่าแมปตัวเองเนี่ยมันก็จะเลือกที่วาร์ปได้ พอเราไปตกตรงที่วาร์ปก็จะวาร์ปไปตรงไอ้ที่ที่มัน landmark กันนะฮะ อยากได้12จังเลยอ่ะ ไม่ได้เว้ย อาทีละ6ก็ได้อะ อะไรเอ่ยเอเลี่ยนบุ๊ก อันนี้แล้วกัน ใช้ไปเลยใช้ไปเลย นอ นะผมนึกว่ามันมีการนางฟ้านะซึ่งเรามีอยู่นะครับ มันใส่มาทำไมนะจี้เนี่ยหรือมันไม่มีจี้วะ เป็นจี้ที่กากมากนะฮะ ก็ไม่ชอบเลยนะครับอันนี้เป็นอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้มันมาซื้อไอ้นี่แล้วนะฮะเกาะนะครับ มันเป็นเนบิวล่านะฮะในแมปนี้มันไม่ใช่เกาะเป็นกลุ่มดาวเป็นเนบิวล่านะฮะ โอ้โห นะผมก็ชอบดาราศาสตร์นะแต่ว่า ไม่ค่อยจะเก่งอะไรมากเท่าไหร่นะฮะเอานี้แล้วกัน มีแลนด์มาร์คอยู่นะฮะ ก็ แปด เชียนี่ก็เชียร์ให้กูตกจังเลย โอ้ยเวน มึงดีนะกูมีการ์ดป้องกัน งั้นมึงตาย11ได้อะไร7อิชไม <laughs> ไม่นะ ยึดดาวได้แล้ว ไม่เสี่ยงมันไม่เล้าใจเลยวะ มันซื้อไปแล้วนะฮะ8อยากได้8มากนั่น8จริงๆด้วยนะฮะ คือ เนี่ยฮะ เราก็ทำอย่างนี้นะครับไปเลือกตรงบ้านมันนะฮะ พอเรา ไปตกปุ๊บเราก็วาร์ปมาบ้านเราแล้วก็เลือกบ้านมันอีกทีนะฮะ จะได้เวลาเราตกจะได้อันนี้ ไม่ต้องใช้การ์ดป้องกันหรือเสียเงินนะฮะ ซี อ๋อสุดยอดได้จริงๆด้วย ครับ อย่างน้อยเราต้องซื้อเกาะไว้2อันนะฮะ ไม่งั้น มันจะซื้อ แล้วมันก็จะเล่นหมดเลยนะครับ นั่นไง กูว่าแล้วกูตกจริงๆด้วย ลาก่อย
เลือกดาวที่ต้องการเลย
เลือกดาวที่ต้องการเลย
9
10 8ว่ะ <laughs> ไม่เป็นไร ยังดี ยังดีนี่คือเราสามารถซื้อแล้วมันเป็นแมป เอ้ย มันเป็นแบบสีคู่นะฮะ อ๋อ ไอเวน ตกอีกแล้วเนี่ย กูจะได้ไปตรงจุดสตาร์ทอีกรอบไหมเนี่ย นอ 5ที่ดินของฉันเพิ่มเป็น2เท่า คือถ้ามันตกเมืองเรานะฮะ แล้ว พอเราไปตกเมืองมันอีกทีก็ค่าที่ดินก็จะเป็น2เท่าทันทีนะครับ นี่600,000ไม่เป็นไร อย่าให้ได้เท่าไหร่นะ 7 8 9 อย่าให้ได้9แล้วกัน งั้นนะซวย ดับเบิล12นะครับ อุ้ย ชิบหายแล้วโดนโกงราคา เอาไหนดี อ้าว แล้วกูจะไปตกแมปตัวเองทำไมอ่ะ เอ้ย นี่แปลก ตะกี้มันชี้ลูกศรให้ไปตกแมปเรานะฮะ บ้านเรา บังคับขายชิบหายแล้ว มันจะขายอะไรกูวะ ให้มีการ์ดป้องกัน นอรอด นึกว่าจะตกซะแล้ว นอสุดยอดเป็นไง ได้การนางฟ้าด้วย อย่าให้ได้9นะมึง ไป 9โอ้โห รอด นึกว่าจะต้องตกแมปตัวเองรอบแล้ว <laughs> 8 ส่วนลด
เก็บไว้ใช้ที่หลังกัน
นอสุดยอด เดี๋ยวเราจะซื้อที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาซื้อตรงนี้ทีนะฮะ ถ้าราทันนะ ถ้ามันซื้อได้เราก็จะชนะไปเลยนะครับ จะโจมตีแบบไหน โจมตีไปนะครับ
ดาวที่ต้องการเลย
นี่ เลือกดาวที่ต้องการเลย นะฮะ ต้องได้6นะฮะซึ่ง6นี่ได้ยากมากนะครับ ทำไมมันง่ายจังวะ <laughs>
ใช้การป้องกัน
ใช้ไปแล้วกันเสียดายของ ชิบหายแล้วกูได้
ได้แล้ว
จี้มึงเพิ่งทำงานเหรอ ทำงานตอนกูชนะเนี่ยนะ
มาเลยมาเลย
โอ้ นะครับ โอเคพอละกันวันนี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันไปนะฮะ ก็ นานๆจะได้มาเล่นกันสักครั้งนะสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยนะฮะก็แอด ID Line มานะฮะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะฮะ แต่ว่าจะต้องดูก่อนนะว่าใครเป็นใครนะครับเดี๋ยวแอดมั่วๆแล้วแบบ จะแอดก็ แอดมาแล้วก็ทักมาด้วยนะฮะ ก็วันนี้ก็บ๊ายบายจุ๊บๆ